ทางเดิน เข้าไปน้ำตก เจ็ดคตนะครับทุกคน วันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินเล่นเข้าไปชมน้ำตกเจ็ดคตนะครับ จุดที่ผมเดินเนี่ย จะเข้าตรงหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ขอยสิบแปดเจ็ดคตสระบุรีนะครับทุกคน ทางเดินก็เดินได้แบบชิวๆนะ ผ่านทางน้ำตกน้ำใสมีบางช่วงที่ต้อง เดินข้ามลำธารนะแต่วันที่ไปน้ำไม่ค่อยเยอะนะครับก็เดินได้แบบชิวๆเดินได้ประมาณสามสิบนาทีก็จะถึงจุดด้านในก็คือเป็นจุดไฮไลท์น้ำตก เจ็ดคตครับทุกคน